สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งในชั่วโมงของรายวิชาภาษาไทยกับครูแอนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องคำบุพบทนะคะ ก่อนที่เราจะ ไปเรียนเราจะต้องรู้จักความหมายของคำบุพบทกันก่อนนะคะ เราไปดูความหมายของคำบุพบทกันเลย ความหมายของคำบุพบทคือคำที่อยู่หน้าข้อความหรือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำในประโยค ใช้วางหน้าคำนาม คำสรรพนาม หรือว่าคำกริยานั่นเองค่ะ เมื่อเรารู้จักความหมายของคำบุพบทกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมารู้จักประเภทของคำบุพบทกันนะคะ ประเภทของคำบุพบท ประเภทที่1คือ คำบุพบทบอกตำแหน่ง วิธีการสังเกตให้นักเรียนสังเกตคำเหล่านี้นะคะ คำเหล่านี้จะมีคำว่า ตาม คำว่าแถว คำว่าหน้า ริม บน ใกล้ ได้ ที่ ข้าง เป็นต้นนะคะ ถ้ามีคำเหล่านี้ในประโยค ถือว่าเป็นคำบุพบทบอกตำแหน่ง เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลย อย่างเช่น หนังสือวางอยู่บนโต๊ะ นักเรียนคิดว่าคำไหนเป็นคำบุพบทบอกตำแหน่งคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นั่นก็คือคำว่าบนนั่นเองค่ะ เป็นคำบุพบทบอกตำแหน่ง ประโยคที่2 ดินสออยู่ใต้โต๊ะ คำไหนคะ เป็นคำบุพบทบอกตำแหน่ง คำว่าใต้นั่นเองค่ะ ต่อมาประโยคที่3 ฉันนั่งอ่านหนังสืออยู่ริมหน้าต่าง คำไหนเป็นคำบุพบทบอกตำแหน่งคะ คือคำว่าริมนั่นเองค่ะ ต่อมา ประเภทของคำบุพบทประเภทที่2 ก็คือบุพบทบอกความเป็นเจ้าของนั่นเอง คำที่ เป็นคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ ต้องมีคำว่าแห่ง คำว่าของ มี2คำเนาะ ตัวอย่างประโยค อย่างเช่น ดินสอแท่งนี้เป็นของฉัน มันบอกความเป็นเจ้าของว่าดินสอเนี่ย แท่งนี้นะ มันเป็นของฉันนะ คำบุพบทที่บอกความเป็นเจ้าของก็คือคำว่าของ ต่อมาประโยคที่2 เงินของฉันหายไป เงินเนี่ยของฉันเนี่ยมันหายไปนะ อันนี้ง่ายๆนะคะนักเรียน ประโยคที่3 เขาทำงานอยู่สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เขาเนี่ยทำงานอยู่ไหน ทำงานอยู่สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนั่นเอง อันนี้ง่ายมากเลยเนาะ ต่อมา เราจะมาดูคำบุพบทประเภทที่ 3 คำบุพบทประเภทที่ 3 ก็คือบุพบทบอกเวลานั่นเองค่ะ สังเกตว่าจะมีคำเหล่านี้ในประโยคคำว่าเมื่อจนกระทั่งตั้งแต่จนนะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลย เขามาโรงเรียนตั้งแต่เช้า นักเรียนคิดว่าคำไหนเป็นคำบุพบทบอกเวลา คำว่าตั้งแต่ใช่ไหมคะ เขาเนี่ยมาโรงเรียนตั้งแต่เช้า บอกเวลาว่าเขามาเนี่ยตั้งแต่เช้านะอย่างเงี้ยโอเค ต่อมาประโยคที่2คือคำว่าเขาอ่านหนังสือจนดึก เขาอ่านหนังสือจนดึก นักเรียนคิดว่าคำไหนเป็น คำบุพบทบอกเวลา คำว่าจนใช่ไหมคะ เขาอ่านหนังสือเนี่ยจนดึก ถึงเวลาดึกประมาณนี้เนาะ ประโยคที่3คำ พ่อไปส่งฉันที่โรงเรียนเมื่อวานนี้ คำว่าเมื่อวานนี้เป็นบุพบทบอกเวลา ก็คือคุณพ่อเนี่ยไปส่งฉัน เมื่อวานนี้นะ โอเค ต่อมาเรามาดูบุพบท ประเภทที่4บุพบทประเภทที่4ก็คือบุพบทบอกผู้รับผล บอกผู้รับผลยังไง หลักการสังเกตจะมีคำว่า แก่คำว่าแด่นั่นเองนะคะ ตัวอย่างประโยค ผู้ใหญ่ให้ขนมแก่เด็ก ผู้ใหญ่ให้ขนมแก่เด็ก นักเรียนสังเกตว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะอายุมากกว่าเด็กใช่ไหม เราจะใช้คำว่าแก่นั่นเองเนาะ แต่ถ้า เราอายุน้อยกว่าผู้ใหญ่ เราให้ของผู้ใหญ่ อย่างเช่นเด็กให้ของแด่ผู้ใหญ่ เราจะใช้คำว่าแด่ นะคะ นักเรียน อันนี้จำให้แม่นเลยเนาะ บุพบทบอกผู้รับผล ต่อมาบุพบทประเภทที่5ก็คือบุพบทบอก ความมุ่งหมาย บุพบทบอกความมุ่งหมาย หลักการสังเกตก็จะมีคำว่าเพื่อ คำว่าสำหรับเนาะ ตัวอย่างประโยคอย่างเช่น คุณแม่ทำงานหนัก เพื่อครอบครัว นะ คุณแม่ทำงานหนักเพื่อครอบครัว ในประโยคนี้บุพบทบอกความมุ่งหมาย คุณแม่เนี่ยทำงานหนัก เพื่ออะไร เพื่อครอบครัวนะคะ จุดมุ่งหมายของคุณแม่ก็คือเพื่อจะมีเงินเยอะๆอย่างเงี้ย เพื่อครอบครัวจะได้ไม่ต้องลำบากนะคะ แล้วก็ประโยคที่2 ของขวัญชิ้นนี้สำหรับคุณ ของขวัญชิ้นนี้เนี่ยฉันซื้อมาให้สำหรับคุณเลยนะ อันนี้ก็คือ เป็นบุพบท บอกความมุ่งหมายนั่นเองนะ ง่ายๆนะคะ ต่อมาบุพบท ประเภทที่6 บุพบทบอกความเกี่ยวข้อง บอกความเกี่ยวข้องยังไง หลักการสังเกตก็จะมีคำว่าด้วย มีคำว่าโดย คำว่ากับ ตัวอย่างประโยคที่ 1 ฉันเป็นเพื่อนกับเธอ บอกความเกี่ยวข้องก็คือว่าฉันเนี่ยเป็นเพื่อนกับเธอนะ คำที่เป็นบุพบทบอกความเกี่ยวข้องก็คือคำว่ากับนั่นเองนะคะ ต่อมาประโยคที่ 2 ฉันไปทำงานโดยรถยนต์ บอกความเกี่ยวข้องว่าฉันเนี่ยไปทำงานโดยนะ โดยรถยนต์นะ เนี่ย ต่อมาประโยคที่ 3 ฉันให้อาหารสุนัขด้วยใจ ให้อาหารสุนัขด้วยใจนะ บอกความเกี่ยวข้องเนี่ยนักเรียน โอเค ต่อมา บุพบท ประเภทที่ 7 ก็คือ บุพบทบอกสาเหตุนะคะ หลักการสังเกตก็จะมีคำว่าเพราะ ตัวอย่างประโยค ดินสอ ขออภัยค่ะ ฉันสอบตกเพราะไม่อ่านหนังสือ ฉันสอบตกเพราะไม่อ่านหนังสือ นักเรียนคิดว่าคำไหนเป็นบุพบทบอกสาเหตุ ก็มีคำเดียวก็คือคำว่าเพราะ เขาสอบตกเพราะว่าเขาไม่อ่านหนังสือ ก็บอกสาเหตุอยู่แล้ว ต่อมาเขาไปโรงเรียนสายเพราะเขาตื่นสาย เพราะอะไรเขาถึงไปโรงเรียนสาย เพราะว่าเขาตื่นสาย โอเค ต่อมาประโยคที่ 3 เพราะนอนดึกจึงตื่นสาย ทำไมเขาถึงตื่นสาย เพราะว่าเขานอนดึก อันนี้คือบุพบทบอกสาเหตุนั่นเอง โอ้โห ง่ายมากเลยนักเรียน ทีนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทเนาะ ให้นักเรียนได้ทำกัน โดยให้นักเรียนเนี่ยอ่านประโยคเหล่านี้แล้วบอกว่าคำไหน คือคำบุพบท นักเรียนก็ขีดเส้นใต้ลงไปเนาะ และเป็นคำบุพบทประเภทไหน ตัวอย่างคุณครูเอามาจาก ที่เราเรียนมาทั้งนั้นที่เราพูดมาแล้วเนาะ โอเค วันนี้ก็หมดชั่วโมงรายวิชาภาษาไทยแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน ในชั่วโมงรายภาษาไทย ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ